Properly นั่งให้เป็นระเบียบนะ นั่งให้ดี อ่าพร้อม Sit properly. What is this? Where is หรือ where are? Where is David?
Where is David?
แปลว่า เดวิดไปไหนทำท่าด้วยทำนี้ Where is David?
Where is David?
อ่าตอบ
He is in the
Garage อันนี้คำใหม่ แปลว่าโรงรถ พูดใหม่ He is He is in ไหน He is in the garage อ่ะเขาอยู่ในโรงรถ อ่า นี่สองคนพี่น้องก็เลยไปตามนะน้องชายพูดว่า is เออ David dinner is ready แปลว่าเดวิดอาหารเย็นเป็นไง
พร้อมแล้ว
ใช่ เวลาครูถามเธอ are you ready แปลว่า
Yes.
เอ่อแปลว่าพร้อมหรือยังก็เลยตอบ yes เนาะอ้าวต่อ โอเค หน้าถัดไป